ตอนนี้เรามีสอง step นะครับ เราก็ทำการ copy วาง เราก็มาดูครับ ตัวนี้ สองศูนย์สาม ใช่ไหม ที่มันส่งมาเราก็เปลี่ยนเป็น M สองศูนย์สาม ตรงนี้ สองร้อย ครับ ผมเอาเป็น M สองร้อยหนึ่ง แล้วกัน นะแล้วแต่ คนจะกำหนดก็แล้วแต่ใครกำหนดเนาะตัวนี้เนี่ยจะเป็น M สองร้อยหนึ่ง แล้วก็ ก็ copy ตรงนี้มาเลย วางร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมัน PLS ตัวนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราใช้ M สองศูนย์สาม ไปแล้ว ก็ไล่มา จะเปลี่ยนเป็น M สองศูนย์สี่ แล้วกัน ตัวนี้ผมก็ใส่ M สองศูนย์ห้า แล้วแต่เรากำหนดนะ ผมก็จะไล่เลย ตัวนี้ก็จะกลายเป็น M สองศูนย์สี่ ขึ้นอยู่กับเรานะ ตัวนี้ก็ เอ็กซ์ สาม สาม อ่ะ เราก็เช็ค อ่ะ อันนี้มาปุ๊บ สองศูนย์สาม สองศูนย์สาม ส่งมา สองศูนย์หนึ่ง holding เนี่ย ตัวนี้ นี่ก็ต้องเป็น สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง นี่ก็ เอ็กซ์ สาม แล้วก็ สองศูนย์สี่ ก็มาตัดตัวนี้ แล้วก็ส่งไปตัวต่อไป step ถัดมาอีก ตัวนี้เราก็ดู สองศูนย์ห้า ตัวนี้ก็เป็น สองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า เราเราอยากไป on อะไรอ่ะ สองศูนย์ห้า ส่งให้ สองศูนย์หก เราก็ สองศูนย์หก ตัวนี้ก็เป็น สองศูนย์หก ก็ copy สองศูนย์หก เอามาใส่นี่ ใส่นี่ ตัวนี้ก็เป็น สองศูนย์เจ็ด ไปซะ พอเราใส่ สองศูนย์เจ็ด เราก็รู้ว่ามันต้องมาตัดตัวนี้ เราก็เปลี่ยนตัวนี้ สองศูนย์เจ็ด แล้วก็ step นี้ก็เป็น สี่ แล้วก็ส่งตัวถัดไปก็จะเป็น M สองศูนย์ หก เจ็ด ไปแล้วก็เป็น แปด เราก็จะมี step อ่ะ ตอนนี้เรามาดู เราสั่ง output นะครับ M สองศูนย์หนึ่ง กับ M สองศูนย์หก เราก็มาใส่ M สองศูนย์หนึ่ง เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนเป็นโหมด write M สองศูนย์หนึ่ง M สองศูนย์หก แล้วเราไปให้ on output ก็ เอฟ เจ็ด Y Y สาม เอฟ เจ็ด Y สี่ อ่ะเขียนโปรแกรมเสร็จก็ convert write Write เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ผมจะพิมพ์ เอ็กซ์ สาม กับ เอ็กซ์ สี่ เอาแค่นี้เออเรารู้ว่าตัว on อ่ะ ตัวนี้คือเริ่มต้นจ่ายไฟนะ เอ็ม หนึ่งร้อย คือ on on แล้วก็ off โอเค step หนึ่งทำงานเหมือนเดิม สั่งเปลี่ยน step เอ็กซ์ หนึ่ง เปลี่ยนนะ เอ็กซ์ หนึ่ง on แล้วก็ off มัน on เอ็กซ์ สอง มันก็จะเปลี่ยน step นะอันที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้นี้คือ เอ็กซ์ สาม ใช่ไหมอ่า เปลี่ยน step ไหมอ่ะ เอ็กซ์ สาม ก็เปลี่ยน step ตัวนี้อ่านี่มา step นี้แล้ว เอ็ม สองศูนย์หก ครับ ถ้าเรา on เอ็กซ์ สี่ ก็จะไปอีก step หนึ่งนะก็สามารถทำต่อได้ครับอ่ะทำต่ออีก online change เลยแล้วกันวางตอนนี้ เอ็ม สองศูนย์แปดอะไรไปสองศูนย์แปดแล้วต้องการให้อะไรทำงาน เอ็ม สองศูนย์เก้านี่ก็ต้องการเป็น เอ็ม สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าปุ๊บ copy วาง วาง ตัวนี้สั่งตัด สั่งตัด เราก็พิมพ์ สองศูนย์เก้า ใช้ไปแล้วครับ ก็กลายเป็น เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ นะพอตัวนี้ on เราก็สั่งตัดตัวนี้ เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ ครับ สั่งต่อ step ถัดไปก็ เอ็ม สองหนึ่งหนึ่ง นะ ตัวนี้ก็ต้องกลายเป็น เอ็กซ์ ห้า อ่ะเสร็จปุ๊บ convert เช็คไปก่อนรอบนึงพอเช็คเสร็จปุ๊บ มาใส่ output ตัวนี้อีก ตอนนี้ เอ็ม สองศูนย์หก ตัวต่อไปเป็น เอ็ม สองศูนย์เก้า ก็มาพิมพ์ เอ็ม สองศูนย์เก้า อ่า ตอนนี้จะใช้ online change นะผมเปลี่ยนโหมดก่อน online change เอ็ม สองศูนย์เก้า เอฟ เจ็ด วาย ห้า online change อ่ะตอนนี้เรา เอ็กซ์ สาม on ไปแล้ว ตัวต่อมา เอ็กซ์ สี่ on เอ็กซ์ สี่ ปุ๊บก็จะเปลี่ยน step นะ อ่ะดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมทำมาเนี่ย สมมุติว่า มาจบที่ step นี้ อันนี้ผมจะใส่ timer นะ ดูนะครับ ตอนนี้ เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ย เราไปกดมันใช่ไหมให้มันทำถูกไหม ถ้าเกิดว่าผมอยากจะใส่ timer ที่ตรงนี้ นะผมก็พิมพ์ ที หนึ่ง เค สามสิบ เข้าไป แล้วก็บรรทัดนี้ใช่ไหมผมก็คลิกขวานะ edit insert แถว จริงมีคีย์ลัดนะ แต่ยังไม่ใส่ ครับ อันนี้ผมจะใส่อะไรนะครับ ผมก็เอามาคอม ที หนึ่ง คอมตรง เอ็กซ์ หนึ่ง แทนที่ผมจะมา on เอ็กซ์ หนึ่ง นะ พอตัวนี้ทำงานปุ๊บ จะจับเวลาสามวิ ตัวนี้จะทำงานจะเปลี่ยน step จะเปลี่ยน step ครับตรงนี้คีย์ลัดทำไงนะครับ กด Shift Insert นะครับ พิมพ์ ที สอง ครับ แล้วก็คอมมัน ก็เหมือนกันนะ ดูมาก่อน ใส่ timer เข้าไปก่อน อ่ะ ที สาม เค สามสิบ หน่วงสามวิ ตัวนี้ลืมใส่ timer อ่ะ ใส่เข้าไป ที สอง เค สามสิบ นะ พอ จะเปลี่ยน step ใช่ไหมตรงนี้ก็ เปิด insert แถวมา shift insert ใส่ timer ที สาม ใส่ timer ที สี่ เค สามสิบ นะ insert ใส่ timer ที สี่ จบ จบที่ตรงนี้ก็ใส่ timer อีกตัวหนึ่ง ที ห้า เค สามสิบ เปิด shift insert นะครับ ห้า เสร็จแล้ว อ่ะ เรามาดูก่อนนะครับ ตอนนี้ไอ เอ็ม สองศูนย์เก้า step สุดท้ายผม ก็โดนเคลียร์ไปแล้ว โดนเคลียร์โดย timer แต่เรามองไม่ทัน เราดูใหม่ ทำใหม่ on ที่ M On ที่ เอ็ม หนึ่งร้อย on ปึ๊บ timer จับเวลา ครบสามวิจะเปลี่ยน step เอง จะเปลี่ยน step เอง อ่ะ on ใหม่ เอ็ม หนึ่งร้อยใหม่ ทำใหม่ อ่ะ เราก็ลองทำครับ ลองใส่ timer ไปครับ